สื่อการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เรื่องการทำน้ำยาล้างจาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านคลองยางประชาสรรค์ โดยผอ.ธมนันท์ ดับปรีดา ก่อนอื่นเราจะมารู้จักอุปกรณ์และวัสดุในการจัดทำก่อนนะคะ หนึ่ง ถังสำหรับบรรจุ สามสิบ ลิตร สอง ถังขนาดที่สามารถบรรจุน้ำได้ ห้า ลิตร สี่ถัง สาม ไม้พายจำนวน หนึ่ง อันหรือ สี่ อัน สี่ ถ้วยตวง หนึ่ง ถ้วยตวง ต่อไปนะคะ เราก็จะมารู้ส่วนผสมน้ำยาล้างจานที่เราจะนำมาผสมกันนะคะ หนึ่ง เอ็น เจ็ดสิบ เอาไว้สำหรับชำระล้าง สอง เอฟ ยี่สิบสี่ เอาไว้สำหรับขจัดคราบมัน สาม ฟองเส้นหรือผงฟอง ไว้สำหรับเพิ่มฟองหรือชำระล้าง สี่ เกลือ เอาไว้สำหรับปรับความข้น ห้า กรดมะนาว เอาไว้สำหรับขจัดความมัน หก สีผสมอาหาร เอาไว้สำหรับเพิ่มเติมให้สีสันน่าใช้ยิ่งขึ้น เจ็ด หัวน้ำหอมและสารกันบูดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นการเตรียมส่วนผสมนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง ผสมเกลือกับน้ำ สาม ลิตร สอง ผงฟองหรือเส้นฟองผสมกับน้ำ ห้า ลิตร สาม สีผสมกับน้ำ ห้า ลิตร สี่ กรดมะนาวผสมกับน้ำ ห้า ลิตร และเตรียมน้ำเปล่าไว้สำหรับเพิ่มเติมอีก เจ็ด ลิตรค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำน้ำยาล้างจานนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เท เอ็น เจ็ดสิบ ลงไปในถัง จากนั้นแล้วก็คนไปในทางทิศทางเดียวกัน ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที เมื่อคนได้เวลาแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สอง ก็จะเติมน้ำเกลือลงไปประมาณ สอง ลิตรนะคะ แล้วก็คนต่อไปอีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ เมื่อครบกำหนดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่สามนะคะ เติมทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้ลงไป ยกเว้นน้ำเกลือและน้ำหอมนะคะ จากนั้นแล้วเราก็จะคนต่อไปอีกประมาณ สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนที่สี่นะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่าที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็น้ำเกลือลงไปนะคะ นัวน้ำหอม แล้วก็คนต่อไปอีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ เมื่อได้เวลาแล้วนะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ฟองนั้นยุบ จากนั้นแล้วเราก็จะเอามาบรรจุขวดตามขนาดที่เราต้องการ ต่อไปเป็นวิธีการคิดต้นทุนและกำไร หากเราต้องการที่จะทำแล้วนำไปขายได้ ดังตัวอย่างนี้นะคะ